คนแบบแม่ไม่มีเงิน เข้าใจผิดสัส อืม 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 ขอโทษครับ เข้าใจ ฟังเพลงตามตามความ ฟังเพลงอืม
ต้องบอกว่า
เข้า ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม
เพลงนี้ใช้อะไร
ก็ได้ ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
อ่า
ทำไรอ่ะ กลับมาฟังอีกครั้ง อืม
อ่ะได้ละ บะหมี่แห้ง
เจ๊ครับเมื่อกี้ผมสั่งบะหมี่น้ำนะครับ
ก็ได้ยินว่าแห้งอ่ะ บะหมี่เหมือนกันกินไปเถอะ
พูด
แต่วันนี้ผมจะกินน้ำอะเจ๊ก็ผมสั่งน้ำ
ก็เจ๊ทำแห้งมาให้แล้วคุณก็กินแห้งก็ได้คุณจะเรื่องมากอะไรฮะ บะหมี่เหมือนกันไหมอ่ะ
วันนี้เจ๊เป็นอะไรอ่ะทำไมพูดไม่ดีเลยอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยแหละจะกินไม่กิน ฮะ
ไม่กินแล้ว
เออไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เออไม่ขายไม่ต้องขาย
เรื่องมาก ลูกค้าเรื่องมากไม่กินก็อย่ากิน
เจ็ด เอา น้อยนอนเลือดไอ้น้อยน้อยนอนเลือดน้อยนอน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  เจสซี่
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใครเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมไม่แฟนของน้อย
มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้านผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่องอันก็เลยแค่สั่งสอนเงินเดือนตั้งหลายพันแต่ทำงานไม่ผ่านมันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
ครับ
สวน
ทำอยู่
ทำอะไรอยู่ ทิ้งทำอะไรอยู่
ทำได้ทำได้
ทุกอย่างมีบุคคลซึ่งมีชีวิตจิตใจมีความนึกคิดเป็นผู้กระทำ ถ้าผู้ทำมีจิตใจไม่พร้อมจะทำงาน เช่น ไม่ศรัทธาในงาน ไม่สนใจผูกพันกับงาน ผลงานที่ทำก็ย่อมบกพร่อง ไม่คงที่ ต่อเมื่อผู้ปฏิบัติมีศรัทธาเข้าใจซึ้งถึงประโยชน์ของงาน
ส่วนเราติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซกันต่อนะครับ
พร้อมใจและพอใจที่จะขวนขวายปฏิบัติงานโดยเต็มกำลังความสามารถ งานจึงจะดำเนินไปได้โดยราบรื่น และบรรลุผลตามที่มุ่งหมาย พระบรมราโชวาท
ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว